แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนลากหัวโดยใช้ปืน XM8 นะครับ <laughs> ผมไปเห็นคลิปมานะครับ ช่วยได้ 80% นะครับ ที่ผมเห็นในคลิปนะ ก็ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะผมขอปรับแสงก่อนแสงมันมืด โอเคปรับแสงแล้วเอ้ยเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง โอเคประมาณนี้นะ ก็มาต่อกันเลยนะครับเดี๋ยว ผมให้ดูบางอย่างนะครับ ปืนเนี่ยมันจะมีบอกด้วยนะว่าใช้กระสุนอะไร XM8 ใช้กระสุน AR เป็นปืนซุ่มยิงน้ำหนักเบาUMP ใช้กระสุน SMG มีน้ำหนักเบาถือแล้ววิ่งได้ไว อันนี้เดี๋ยว ใช้กระสุน SMG จอมพิฆาตระยะกลาง แล้วก็ไก่ ลูกซองใช้กระสุน SG อาวุธ พิฆาตระยะใกล้ เหมาะแก่การต่อสู้และใช้กระสุน SG ปืนลูกซองคู่โอ้อันนี้น่าจะโหดแหละลูกซองคู่ นะอันนี้ผมอ่านตามเลย ที่พร้อมกับพลังการยิงที่รุนแรงและมีระยะ ที่และมีระยะการยิงที่ไกลกว่าลูกซอง อื่นๆอยู่นิดนึง ด้วย <laughs> อันนี้ไม่ต้องบอกใครทุกคนรู้ประสิทธิภาพจากช่องอื่นแล้ว <laughs> ก็นะครับแล้วก็จะมาทดลอง XM8 ด้วยก็คือ กด scope แล้วก็กดออกจาก scope แล้วก็ลากขึ้นหัวนะครับขั้นตอนนี้แค่นี้นะ จริงขั้นตอนโคตรง่ายเลย แค่นี้ทุกท่านก็จะสามารถแบบยิงหัวและยิงหัว ที่เก่ง กด scope ออกจาก scope แล้วก็ลากขึ้น น้องผมตดโอ้ตายเลย อ่ะเอาเป็นว่าเราไปเซิร์ฟเราในเซิร์ฟตายมันไม่ต้องเสียเวลา ครับไป เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันโหลดเสร็จแล้วครับไป แล้วก็เราก็โหลดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ อ่ะชึบ ปืนไม่รู้ใช้กับปืนอื่นได้ป่ะนะผมยกตัวอย่างกับ XM8 แล้วกัน ก็คือ scope ออกจาก scope ลาก ครับเดี๋ยวผมเอาไปสอนเลยดีกว่า เอา scope ออกจาก scope scope ก็คืออย่างนี้นะครับ ออกจาก scope แล้วก็ลากขึ้นหัว อ่ะ ไม่มีคนเลย ไม่มีคน เฮ้ยมีแล้วคนนึง อ้าวมันเห็นผมแล้วสินะแล้วกระสุน อะไรวะ มาแน่ ลาก มันตายก่อนเลยแย่เสียดายแบบ เฮ้ยใช้ได้ทั้งสองเมื่อกี้เห็นปะหัวสองนั้นเลยเฮ้ยไปสุดละ ผมลากหัวไม่ทัน มันมีเสียงลูกซองแบบ มัน เนี่ยคนละ ใช้อะไรฮะ เฮ้ยมันใช้ปืนอะไรอะ SKS ยิงหัว เกิน ไป เกิดใกล้ๆที่เดิม โอเค ยิงหัวอีกแล้ว โดนยิงหัวท่านผู้ชม มันใช้โปรป่ะเนี่ย เอ้ยยังไงวะ หัว ที่นี่ไม่ปลอดภัย ผมมาเอาลูกซองเฉยเอ้ยจะมาทดลอง AK ด้วย แม่ผมเจออยู่ แม่บทขยี้
เป็น
ใช่ เฮ้ยมันยิงหัวผมอีกแล้วว่า ลองสังเกตดูก่อนนะครับผม มันคงงงแหละไม่รู้อะไรนักหนา ไม่ใช้ skill อะไรสกายเลอร์ปะที่ตั้ง ice wall แล้วมันจะเพิ่มเลือดอะ อันนี้นี่ โอเค เกิดใกล้ไม่ได้ เกิดใกล้ไม่ควรเลย อะไรวะ มันหนีไปได้ เอ้า อะไร เอ้าหายอีกแล้วเอ้าอะไรเนี่ยโอ้งง เพราะเรารีบไปเอาไอวอลก่อนที่มันจะมา เป็นอันตราย นั่งนั่งอยู่ที่เกิดไอวอลโคตรอันตราย อันไอ เนี่ยโดยเฉพาะหน้าตรงนี้ เห็นไหม โอเคมันระยะใกล้ ก็นะครับผมจะทิ้ง AK นะ AK ปืนดีแต่ตอนนี้มันไม่ดีแล้วถ้าสู้อย่างระยะใกล้เอ๊ะ ตอนนี้ลูกซองมันแรง แต่ถ้าเอามาปิดตูดมากกว่า เฮ้ยเอาเคดีกว่า ฟุ้ง ฟุ้ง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  ลงน้ำลาย ไอ้บ้าเอ๋ย กดยิงไม่ติด โอ้อะไรเนี่ยมันยิงทะลุเหรอไม่ใช่ มีคนโดนบ่นเป็นอย่างนี้ ทุกคนรู้ว่ามันอะไรวะ ตัวอะไรวะ ครับ กดไม่ติดบางทีอะ นิ้ว
เราผิดใช่ไหมที่เราไปยุ่ง
สายลอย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ก็คือเรียกอะไรผมนะ ผมไม่เปิดหัว ผมไม่ใช่โปรผมไม่ใช่โปรไม่ได้ใช้โปรแกรม แต่เคยใช้อยู่แค่ครั้งเดียว ใช้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ใช้เลยเพราะมันไม่ work เฮ้ย เมื่อกี้เห็นบ้ามัน reload ไว้นะแต่ใครมัน เอ้ยผมยิงหัวมันแล้วนะ
ตาย
ก็เอ๊ะใส่เอ๊ะไปได้ อะไรจะเยี่ยมมาเลย ได้แกยกกับคนอื่นแต่ไม่ยกกับฉันได้ตาย ได้ไอ้เสื้อม่วง ไอ้เสื้อสติกเริ่มเหมือนเป็นคนใหม่ แต่ฉันนี่แหละจะโดนยิงหัวแค่ ช่วยไม่ได้นะเขามันเก่งอ่ะ ไอ้เสื้อม่วงไงไหมเราจะฆ่าแกให้ได้เลยไอ้เสื้อม่วง เกลียดไอ้เสื้อม่วงนะ ยากคนอื่นแต่ไม่ยากอะไรวะ ไม่แฟร์เลย โดนอีกแล้วสองตัว เพื่อนโดนยิงหัว ตัวนี้มันเคยยิง โอ๊ย
เอาไหมไม่เอาเนาะ เล่นเองตอนนี้
โฆษณาโดนหัวครับน้อง นะ อะไรโดนพิเศษตรงไหน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
<laughs>